เขาเลือกขอหย่ากลางเวที ในวันที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังได้รับรางวัลสูงสุดในชีวิต ทุกคนคิดว่าเธอจะร้องไห้ ทุกคนคิดว่าเธอจะพังทลาย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคำตอบเพียงไม่กี่ประโยคของเธอ จะทำให้ทั้งฮอลล์ลุกขึ้นปรบมือ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลิกรา แต่มันคือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกหักหลังต่อหน้าทั้งโลก และเลือกยืนขึ้นด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง คืนนี้ คุณจะได้รู้ว่า เธอพูดอะไรบนเวที จนผู้ชายที่ขอหย่า ต้องยืนเงียบเหมือนคนที่แพ้ทั้งชีวิต และคุณจะได้เห็นว่า บางครั้ง การถูกทิ้ง อาจไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของพลังที่ไม่มีใครหยุดได้ ถ้าคุณคิดว่า คุณเคยเจ็บจากความรักมาแล้ว รอให้ได้ฟังเรื่องนี้ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตได้อย่างไร และสิ่งที่เธอเลือกทำหลังจากลงจากเวทีในคืนนั้น คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นจริงๆ อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะประโยคต่อไป อาจเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดกาล เสียงปรบมือกึกก้องยังไม่ทันจาง เธอยืนอยู่กลางเวทีถือถ้วยรางวัลในมือ ดวงตาสั่นไหวด้วยความภูมิใจที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องแลกมาด้วยการอดหลับอดนอนและความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเห็น เธอกำลังจะพูดขอบคุณ แต่เขากลับลุกขึ้นจากแถวหน้า ก้าวขึ้นเวทีโดยไม่รอพิธีกรเรียก สายตาของคนทั้งฮอลล์หันไปหาเขา ชายที่เธอเคยเรียกว่าเป็นบ้าน วันนี้กลับยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนคนแปลกหน้า เขาหยิบไมโครโฟนจากมือพิธีกร เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่คำพูดกลับชัดเจนจนไม่มีใครกล้าขยับ เขาบอกว่าเขาขอหย่า ต่อหน้าทุกคน ต่อหน้ากล้องนับสิบตัว ต่อหน้าความสำเร็จที่ควรเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ ลมหายใจของเธอเหมือนถูกดึงออกจากอก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหู เธอมองหน้าเขา มองคนที่เคยสัญญาว่าจะยืนข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจำคืนที่เธอร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ จำวันที่เขาบอกว่าเธอทุ่มเทให้การงานมากเกินไป จำประโยคที่เขาพูดว่าเขาเริ่มไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้แล้ว คนทั้งฮอลล์เงียบสนิท ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเสียงเคลื่อนไหว มีเพียงลมหายใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังตัดสินใจว่าเธอจะยืนอย่างไรในวินาทีนี้ เธอรับไมโครโฟนกลับมา มือสั่นแต่หลังตรง แววตาไม่ได้อ่อนแออย่างที่หลายคนคาดคิด เธอบอกว่าเธอเสียใจที่เขาเลือกวันนี้ แต่เธอไม่เสียใจที่เลือกเดินมาถึงจุดนี้ด้วยตัวเอง เธอบอกว่าเธอเคยยอมลดแสงของตัวเอง เพื่อให้เขารู้สึกไม่ด้อยกว่า แต่วันนี้เธอจะไม่ทำอย่างนั้นอีก เธอบอกว่าเธอไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเธอผ่านคืนที่มืดที่สุดมาแล้ว และรู้ดีว่าตัวเองแข็งแรงแค่ไหน น้ำตาไหลลงบนแก้มของเธอ แต่เสียงของเธอกลับมั่นคงขึ้นทุกประโยค เธอบอกว่าเขามีสิทธิ์เลือกเดินออกไป แต่เธอก็มีสิทธิ์เลือกยืนอยู่กับความสำเร็จของตัวเอง ทั้งฮอลล์เงียบอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนที่เสียงปรบมือจะดังขึ้นทีละคน แล้วกลายเป็นคลื่นเสียงที่โอบล้อมเธอจากทุกทิศทาง เขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าคำพูดหนึ่งประโยค ไม่สามารถทำลายผู้หญิงที่ยืนอยู่ต่อหน้าเขาได้อีกแล้ว เธอหันหลังให้เวทีชั่วครู่ มองถ้วยรางวัลในมือ แล้วมองไปยังผู้คนที่กำลังลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธอ ในดวงตาของเธอ ไม่มีเพียงความเจ็บปวด แต่มีประกายของอิสรภาพที่เพิ่งถือกำเนิด และในขณะที่เธอกำลังจะก้าวลงจากเวที เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเลือกเดินไปทางไหนต่อไป เธอก้าวลงจากเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ยังไม่จาง แสงไฟด้านหลังค่อยๆห่างออกไป แต่หัวใจของเธอกลับเต้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เธอเดินผ่านผู้คนที่ยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพ บางคนยื่นมือมาสัมผัสแขนเธอเบาๆ เหมือนต้องการบอกว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียวในคืนนี้ เขายืนอยู่ด้านหลังเวที สายตาหลีกเลี่ยงไม่สบตา ราวกับไม่รู้จะยืนอยู่ตรงจุดใดในชีวิตของเธออีกแล้ว เธอไม่ได้มองย้อนกลับไป ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเธอรู้ว่า หากเธอหันไปมองอีกครั้ง เธออาจจะเผลออ่อนแอในวินาทีที่ไม่ควรอ่อนแอ เธอเดินเข้าห้องพักศิลปิน วางถ้วยรางวัลลงบนโต๊ะ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อได้อยู่ตามลำพัง น้ำตาที่เธอเก็บไว้บนเวที ค่อยๆไหลออกมาอย่างเงียบงัน ไม่ใช่น้ำตาของคนพ่ายแพ้ แต่เป็นน้ำตาของคนที่เพิ่งปล่อยภาระหนักออกจากหัวใจ เธอคิดถึงวันที่เธอเริ่มต้น วันที่ไม่มีใครเชื่อว่าเธอจะมายืนอยู่ตรงนี้ วันที่แม้แต่คนที่อยู่ข้างเธอ ก็ยังไม่แน่ใจในความฝันของเธอ คืนนี้เธอได้รางวัล แต่เธอได้บางอย่างมากกว่านั้น เธอได้ยืนยันกับตัวเองว่า เธอไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใคร เพื่อจะภูมิใจในตัวเอง ประตูห้องพักเปิดออกช้าๆ ผู้จัดการของเธอเดินเข้ามา สีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วง เขาบอกว่าโทรศัพท์ของเธอดังไม่หยุด มีนักข่าวรอสัมภาษณ์ มีสำนักข่าวอยากได้คำตอบ ว่าผู้หญิงที่ถูกขอหย่าบนเวที รู้สึกอย่างไรในวินาทีนี้ เธอสูดลมหายใจลึก เช็ดน้ำตา จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย เธอบอกว่าขอเวลาอีกนิด ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อเตรียมใจให้พร้อม กับโลกใบใหม่ที่กำลังเปิดประตูต้อนรับเธอ ขณะเดียวกัน เขานั่งอยู่คนเดียวในรถ จอดอยู่หลังอาคาร มองแสงไฟจากงานที่ค่อยๆดับลง โทรศัพท์ในมือสั่นจากสายที่โทรเข้ามาไม่หยุด แต่เขาไม่กดรับ เพราะคำพูดทั้งหมดที่เขาเตรียมไว้ กลับดูไร้ความหมายหลังจากคำตอบของเธอ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าแท้จริงแล้ว เขาขอหย่าเพราะไม่รักเธออีกแล้ว หรือเพราะเขาไม่สามารถยืนข้างผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จได้อย่างที่เคยฝันไว้ ในอีกมุมหนึ่งของอาคาร เธอยืนอยู่หน้ากระจก มองผู้หญิงในนั้นอย่างพิจารณา ผู้หญิงคนนั้นดูเหนื่อย แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยแสงบางอย่าง แสงของคนที่เพิ่งค้นพบ ว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเห็นค่า เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ่านข้อความจากคนมากมาย บางข้อความให้กำลังใจ บางข้อความตั้งคำถาม บางข้อความแฝงความสงสัย ท่ามกลางข้อความเหล่านั้น มีชื่อหนึ่งที่ปรากฏขึ้น ชื่อที่เธอไม่ได้เห็นมานาน ชื่อของคนที่เคยเชื่อในตัวเธอ ตั้งแต่วันที่เธอยังไม่มีอะไร ชื่อของคนที่เคยบอกว่า วันหนึ่งเธอจะยืนอยู่บนเวทีใหญ่กว่านี้ เธอจ้องหน้าจออยู่นาน หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในเวลาเดียวกัน เขาได้รับข้อความจากใครบางคนเช่นกัน ข้อความที่ทำให้มือของเขาชะงัก และสายตาแข็งค้างไปชั่วขณะ เขาเงยหน้ามองอาคารที่เธออยู่ เหมือนจะตัดสินใจบางอย่าง ที่เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าควรทำหรือไม่ คืนนี้ เรื่องราวไม่ได้จบลงบนเวที มันเพิ่งเริ่มต้นในที่ที่ไม่มีใครเห็น ในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้า และในหัวใจของผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่า เขาอาจเสียบางอย่างที่มีค่าที่สุดไปแล้ว ประตูห้องพักเปิดออก เธอกำลังจะเดินไปหานักข่าว ในขณะที่เขากำลังจะก้าวลงจากรถ ทั้งสองอยู่ไม่ไกลกันเลยในอาคารเดียวกัน แต่เหมือนอยู่คนละโลก และในวินาทีที่เธอกำลังจะเปิดอ่านข้อความนั้น ในวินาทีที่เขากำลังจะเดินกลับเข้าไปหาเธออีกครั้ง บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของพวกเขา แต่คืนนี้ ยังไม่มีใครรู้ว่า ใครจะเป็นคนพูดก่อน และคำพูดนั้น จะพาพวกเขาไปสู่จุดไหนต่อไป ลิฟต์หยุดที่ชั้นสูงสุด ประตูเปิดออกอย่างเงียบงัน เธอก้าวออกไปในทางเดินที่ทอดยาว แสงไฟสีอุ่นสะท้อนเงาของเธอบนพื้นเงาเรียบ เธอเดินช้าๆ เหมือนกำลังนับก้าวให้หัวใจได้ตามทันทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มือยังคงจับโทรศัพท์แน่น ราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเธอกับโลกภายนอกในวินาทีนี้ เธอหยุดหน้าห้องพัก เสียบการ์ด ไฟในห้องสว่างขึ้นทีละดวง เผยให้เห็นความเงียบที่รอคอยเธอมาตลอดทั้งคืน เธอวางกระเป๋าลงบนโต๊ะ ถอดรองเท้า แล้วนั่งลงบนขอบเตียง เหมือนคนที่เพิ่งกลับมาถึงที่ปลอดภัย แต่กลับรู้สึกไม่คุ้นเคยกับความเงียบนั้น โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ชื่อเดิมปรากฏบนหน้าจอ ชื่อของคนที่เคยอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตเธอ ชื่อที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่ตั้งใจ เธอไม่รับสาย ไม่ใช่เพราะไม่อยากฟัง แต่เพราะเธอยังไม่พร้อมจะให้เสียงของใคร เข้ามากำหนดอารมณ์ของเธอในคืนที่ทุกอย่างยังสับสน เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะข้างเตียง เดินไปยืนหน้ากระจก มองผู้หญิงที่สะท้อนอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นดูแข็งแกร่งกว่าที่เธอเคยคิด แต่ในแววตายังมีร่องรอยของความอ่อนโยน ร่องรอยของคนที่ยังเชื่อในความรัก แม้จะเพิ่งถูกทำร้ายด้วยคำพูดกลางเวที เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึก เหมือนต้องการเตือนตัวเองว่า เธอยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน เขายืนอยู่ใต้กันสาดหน้าตึก ฝนยังคงตกไม่หยุด เม็ดฝนกระทบพื้นถนนจนเกิดเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงของความคิดที่ตีกันในหัวเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เปิดดูข้อความที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ ข้อความจากคนที่รู้จักเธอดีกว่าเขาในบางช่วงเวลา ข้อความที่ทำให้เขารู้สึกว่า คืนนี้อาจไม่ใช่คืนเดียวที่เขากำลังจะเสียเธอไป เขาเริ่มนึกถึงวันแรกที่พบเธอ วันที่เธอยังไม่มั่นใจในตัวเอง วันที่เธอถามเขาว่า ถ้าเธอไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะยังอยู่ข้างเธอหรือไม่ ตอนนั้นเขาตอบว่าเขาจะอยู่ แต่วันนี้เขากลับเป็นคนที่เดินออกมาเอง เขาหัวเราะเบาๆกับความคิดนั้น ไม่ใช่เสียงหัวเราะของความขำ แต่เป็นเสียงของคนที่เพิ่งตระหนักถึงความผิดพลาด ช้าเกินกว่าจะแก้ไขได้ในทันที เขาเดินออกจากกันศาสตร์ ปล่อยให้ฝนเปียกเสื้อ เหมือนต้องการให้ความเย็นช่วยดึงสติกลับมา แต่ยิ่งเดิน ภาพของเธอบนเวทีก็ยิ่งชัดในหัว ภาพของผู้หญิงที่ยืนอย่างสง่างาม แม้หัวใจจะแตกสลาย ภาพของผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าเขารู้จักดีที่สุด แต่แท้จริงแล้ว เขาอาจไม่เคยเข้าใจเธอเลย กลับมาที่ห้องพักของเธอ เธอหยิบถ้วยรางวัลขึ้นมาถือ น้ำหนักของมันไม่ได้มาก แต่ความหมายกลับหนักจนเธอต้องใช้สองมือประคอง เธอวางมันลงบนโต๊ะ มองมันอยู่นาน แล้วนึกถึงทุกคืนที่เธอทำงานจนดึก ทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมาพร้อมความเหนื่อยล้า ทุกคำพูดที่เธอเคยได้ยินว่า เธอไม่ควรฝันไกลเกินตัว คืนนี้ เธอพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้ว แต่เธอยังต้องพิสูจน์อะไรอีกมาก ให้กับตัวเอง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สายจากใคร แต่เป็นข้อความข่าวด่วน ภาพเธอปรากฏบนหน้าจอ พาดหัวข่าวตัวใหญ่ พูดถึงผู้หญิงที่ถูกขอหย่าบนเวที และคำตอบที่ทำให้ทั้งฮอลล์ลุกขึ้นปรบมือ เธออ่านคอมเมนต์ผ่านๆ บางคนยกย่อง บางคนสงสาร บางคนตั้งคำถามว่า เรื่องราวเบื้องหลังจริงๆเป็นอย่างไร เธอวางโทรศัพท์ลง เพราะเธอรู้ดีว่า ไม่มีใครในนั้น รู้จักความจริงทั้งหมดเท่ากับเธอ ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เขานั่งอยู่ในรถ ที่ตอนนี้จอดอยู่ริมถนนเงียบๆ ไฟหน้ารถส่องไปบนทางเปียกฝน เหมือนเส้นทางที่ไม่แน่ใจว่าจะพาเขาไปไหน เขาคิดถึงข้อความที่เขาอยากส่งถึงเธอ ประโยคขอโทษมากมายเรียงกันในหัว แต่ไม่มีประโยคไหน กล้าพอจะออกมาจากปลายนิ้ว เขารู้ดีว่าคำขอโทษในคืนนี้ อาจไม่เปลี่ยนอะไร แต่ความเงียบก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนคนขี้ขลาด เขาพิมพ์ข้อความ ลบ พิมพ์ใหม่ แล้วลบอีกครั้ง ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงบนเบาะข้างตัว เธอนอนลงบนเตียง มองเพดาน ความเงียบในห้องทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น เธอคิดถึงอนาคต วันที่เธอจะตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเขาอยู่ข้างๆ วันที่เธอจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเพียงลำพัง วันที่เธอจะต้องเลือก ว่าจะเปิดใจให้ใครอีกหรือไม่ โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นอีกครั้ง ชื่อเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอมองมันอยู่นาน เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในขณะเดียวกัน เขากำลังจ้องหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเอง ชื่อของเธออยู่ในรายชื่อสายที่โทรออกล่าสุด แต่เขายังไม่กดโทร เวลาผ่านไปทีละนาที สองคน อยู่คนละที่ แต่ต่างก็ยืนอยู่หน้าประตูเดียวกันในใจ ประตูที่นำไปสู่คำพูดที่ไม่เคยพูด ความจริงที่ไม่เคยยอมรับ และเส้นทางใหม่ที่ยังไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปก่อน คืนนี้ ทุกอย่างยังคงค้างคา เหมือนบทสนทนาที่ยังไม่เริ่ม เหมือนคำสัญญาที่ยังไม่ได้ให้ และในขณะที่นาฬิกาเดินเข้าสู่วันใหม่ เรื่องราวของพวกเขายังคงยืนอยู่ตรงจุดเดิม รอคอยวินาทีที่ใครสักคน จะกล้าทำให้ความเงียบนี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ คืนคืบคลานเข้าสู่ความเงียบ เมืองทั้งเมืองเหมือนหยุดหายใจไปพร้อมกัน แต่ในหัวใจของเธอ กลับมีเสียงคำถามที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เธอยืนอยู่ริมหน้าต่างห้องพัก มองไฟถนนที่ทอดยาว เหมือนเส้นทางที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทางชัดเจน เธอคิดถึงผู้หญิงบนเวทีเมื่อคืน ผู้หญิงคนนั้นดูแข็งแรง ดูมั่นคง แต่ในกระจกคืนนี้ เธอกลับเห็นผู้หญิงอีกคน ที่ยังต้องการเวลา เพื่อเรียนรู้การยืนอยู่ลำพังอย่างแท้จริง โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความสั้นๆ จากหมายเลขที่เธอคุ้นเคยดี แต่ไม่ได้บันทึกไว้ในเครื่อง ข้อความนั้นไม่ได้ยาว ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงประโยคเดียว ที่เหมือนตั้งใจจะวางไว้ตรงกลางหัวใจเธอ เธออ่านมันซ้ำ อ่านแล้วก็วางโทรศัพท์ลง ไม่ตอบ ไม่ปฏิเสธ เหมือนปล่อยให้ประโยคนั้นลอยอยู่ในอากาศ ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เขายืนอยู่บนสะพานลอย มองรถที่วิ่งผ่านไปมา เหมือนชีวิตของคนอื่นที่ยังคงเร่งรีบ ในขณะที่ชีวิตของเขา กลับหยุดอยู่ที่ค่ำคืนเดียว เขาไม่ได้รู้ว่าเธออ่านข้อความหรือไม่ แต่เขารู้ดีว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น เขาไม่อาจย้อนกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกแล้ว เขาคิดถึงวันที่เขาเลือกพูดคำว่าหย่า บนเวทีที่ควรเป็นพื้นที่ของเธอ เขาคิดว่าการพูดความจริง คือความกล้าหาญ แต่วันนี้เขาเริ่มเข้าใจว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง อาจเป็นการยืนอยู่ข้างคนที่เรารัก แม้เราจะรู้สึกเล็กลงก็ตาม กลับมาที่เธอ เธอเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวนอน แต่ดวงตายังไม่ยอมปิดลง เธอนอนมองเพดาน ปล่อยให้ความคิดไหลไปอย่างช้าๆ เธอคิดถึงวันพรุ่งนี้ วันที่เธอจะต้องยืนต่อหน้าคนมากมายอีกครั้ง ในฐานะผู้หญิงที่ทุกคนกำลังจับตามอง เธอไม่กลัวเวที ไม่กลัวคำถาม แต่เธอกลัวความเงียบในช่วงเวลาส่วนตัว ช่วงเวลาที่ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีใครให้กำลังใจ มีเพียงเธอกับความจริงที่ต้องเผชิญ ในอีกฝั่งหนึ่ง เขานั่งอยู่ในรถที่จอดริมถนนเปลี่ยว มองหน้าจอโทรศัพท์ที่ยังไม่มีการตอบกลับ เหมือนคนที่ยืนรออยู่หน้าประตู โดยไม่รู้ว่าคนข้างในยังอยากเปิดให้หรือไม่ เวลาล่วงเลย คืนเปลี่ยนเป็นเช้าอีกครั้ง เธอตื่นขึ้นมาพร้อมแสงแดดที่ส่องผ่านม่าน วันนี้เธอมีนัดสัมภาษณ์รายการเช้า รายการที่อยากฟังเรื่องราวของผู้หญิง ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจในชั่วข้ามคืน เธอแต่งตัว มองตัวเองในกระจก ยิ้มให้ตัวเองเป็นครั้งแรกในหลายวัน ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่มีความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยอมรับความจริงได้มากขึ้น ระหว่างทางไปสตูดิโอ โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความจากทีมงาน บอกว่ามีแขกรับเชิญอีกคน จะมาร่วมรายการด้วย ชื่อของเขาถูกพิมพ์อยู่ท้ายข้อความ เธออ่านแล้วนิ่งไป ไม่ใช่ชื่อของอดีตสามี แต่เป็นชื่อของคนที่เธอเพิ่งอ่านข้อความเมื่อคืน คนที่เคยเชื่อในตัวเธอ ตั้งแต่วันที่เธอยังไม่เชื่อในตัวเอง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะความไม่แน่ใจ ว่าโชคชะตากำลังจะพาเธอไปทางไหน ในเวลาเดียวกัน เขานั่งอยู่ในห้องที่เงียบงัน มองข่าวในโทรทัศน์ ภาพของเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมคำพูดที่ยกย่องความกล้าหาญของเธอ เขาปิดโทรทัศน์ ไม่ใช่เพราะไม่อยากเห็นเธอ แต่เพราะเขาไม่แน่ใจว่า ตัวเองควรอยู่ตรงไหนในเรื่องราวของเธออีกต่อไป เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าทางแยก ทางหนึ่งคือการเดินออกไปให้ไกล เพื่อให้เธอมีพื้นที่ของตัวเอง อีกทางหนึ่งคือการพยายามพูดทุกอย่างที่ค้างคา แม้จะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ฟังหรือไม่ กลับมาที่รถของเธอ เธอมองตึกสูงที่กำลังเข้าใกล้ สตูดิโอที่เธอกำลังจะไป วันนี้อาจเป็นวันที่เธอได้เล่าเรื่องราว ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเล่า เธอไม่ได้กลัวการเล่าความเจ็บปวด แต่เธอกลัวว่าการเล่านั้น จะเปิดบาดแผลที่เพิ่งเริ่มสมาน เมื่อรถจอดสนิท เธอลงจากรถ ก้าวเข้าสู่โลกของแสงไฟอีกครั้ง ในโถงรับรอง เธอเห็นใครบางคนนั่งอยู่ รออยู่เงียบๆ ไม่ใช่เขา ไม่ใช่คนที่ขอหย่า แต่เป็นคนที่เคยเชื่อในตัวเธอ สายตาของทั้งสองสบกัน ไม่มีคำทักทาย ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความรู้สึกคุ้นเคย ที่ยังไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนในหัวใจ ในขณะเดียวกัน เขานั่งอยู่ในรถ มองท้องฟ้าที่เริ่มครึ้มเมฆ เหมือนกำลังรู้สึกได้ว่า บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ในที่ที่เขาไม่ได้อยู่ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ่านข้อความที่เขาเคยส่ง ยังไม่มีคำตอบ แต่เขาเริ่มเข้าใจว่า การรอคอย ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการยอมรับ รายการใกล้เริ่ม เธอนั่งอยู่หลังเวที เตรียมใจให้พร้อม ไม่ใช่แค่สำหรับคำถามของพิธีกร แต่สำหรับคำถามของตัวเอง คำถามว่า หลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธออยากเป็นผู้หญิงแบบไหนต่อไป ผู้หญิงที่ใช้ความเจ็บปวดเป็นเกราะ หรือผู้หญิงที่ยอมเปิดใจอีกครั้ง แม้จะยังไม่แน่ใจว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร ไฟบนเวทีเริ่มสว่าง เสียงนับถอยหลังดังขึ้นในใจเธอ ไม่ใช่เสียงจากใคร แต่เป็นเสียงของการตัดสินใจภายใน ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เขากำลังขับรถไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่รู้ว่าเขาไม่อยากหยุดอยู่กับที่อีกแล้ว สองคน อยู่คนละเส้นทาง แต่ต่างก็เดินไปสู่จุดเดียวกัน จุดที่ต้องเผชิญกับความจริง ที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป และในขณะที่ไฟบนเวทีสว่างขึ้นเต็มที่ ในขณะที่รถของเขากำลังเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายใหม่ บางสิ่งบางอย่างกำลังค่อยๆขยับตำแหน่ง เหมือนโชคชะตาที่กำลังเตรียมบทต่อไป บทที่ยังไม่เปิดเผย บทที่ไม่มีใครรู้ว่า จะพาพวกเขากลับมาใกล้กันอีกครั้ง หรือจะทำให้ระยะห่างนั้น กลายเป็นสิ่งถาวรในชีวิตของทั้งสองคน ไฟในสตูดิโอดับลงหลังการถ่ายทำ เธอเดินออกจากเวทีด้วยหัวใจที่สงบนิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีคำถามอีกแล้ว แต่เพราะเธอเริ่มยอมรับได้ว่า บางคำถามไม่จำเป็นต้องมีคำตอบในวันนี้ เธอเดินผ่านโถงยาวของอาคาร เสียงฝีเท้าของตัวเองก้องเบาๆ เหมือนย้ำเตือนว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอคือคนที่ต้องพาตัวเองเดินต่อ ข้างนอกอาคาร ลมเย็นพัดผ่าน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีของยามเย็น เธอหยุดยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนมองชีวิตบทใหม่ที่กำลังค่อยๆเปิดออก โทรศัพท์ในมือสั่น ไม่ใช่สายจากเขา ไม่ใช่ข้อความจากใครในอดีต แต่เป็นการแจ้งเตือนการประชุมครั้งถัดไป งานใหม่ โครงการใหม่ เส้นทางใหม่ที่กำลังรออยู่ เธอเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า ยิ้มให้ตัวเองอย่างเงียบๆ รอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำอธิบาย รอยยิ้มของผู้หญิงที่รู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องมีใครมายืนข้าง เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกต่อไป ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เขายืนอยู่ริมแม่น้ำ มองแสงไฟสะท้อนผิวน้ำที่ไหลไม่หยุด เขาไม่ถือโทรศัพท์ ไม่รอข้อความ ไม่คาดหวังคำตอบ เขาเพียงยอมรับว่า บางคนในชีวิต ไม่ได้ถูกกำหนดให้เดินไปด้วยกันจนสุดทาง แต่ถูกกำหนดให้มาสอนเรา ว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง และความกล้าหาญไม่ใช่การจากไป แต่คือการยอมรับความจริงอย่างซื่อสัตย์ เขาหันหลังให้แม่น้ำ ก้าวเดินต่อไปในทิศทางของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ในแบบที่เขาไม่เคยกล้าทำมาก่อน กลับมาที่เธอ เธอก้าวขึ้นรถ มองถนนที่ทอดยาวอยู่ข้างหน้า ไฟถนนส่องนำทาง เหมือนบทเรียนทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมา ที่ค่อยๆหลอมรวมเป็นความเข้มแข็งในวันนี้ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปพบใคร ไม่รู้ว่าเธอจะเปิดใจให้ใครอีกหรือไม่ แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า ตั้งแต่วินาทีที่เธอตอบคำขอหย่าบนเวที ด้วยศักดิ์ศรีและความกล้าหาญ เธอได้เลือกแล้วว่าจะไม่ยอมเล็กลง เพื่อใครอีกต่อไป รถเคลื่อนออกไปบนถนนสายยาว เมืองค่อยๆกลืนเธอเข้าไปในจังหวะชีวิตใหม่ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีแสงแฟลช มีเพียงหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เดินต่อไปด้วยความสงบ และแม้เรื่องราวความรักของเธอกับเขา จะไม่ได้จบลงอย่างที่ใครหลายคนคาดหวัง แต่มันจบลงอย่างที่ควรจะเป็น ด้วยความเข้าใจ ด้วยการปล่อยวาง และด้วยการเริ่มต้นใหม่ของทั้งสองคน ไม่ใช่ในฐานะคู่รัก แต่ในฐานะมนุษย์สองคน ที่ต่างเรียนรู้จากกัน และพร้อมจะเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเอง อย่างไม่ต้องหันกลับมามองด้วยความเสียดายอีกต่อไป